ครับอีกครั้งหนึ่งครับยินดีต้อนรับนะครับเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะ ขอเริ่มต้นเรื่องของข่าว LUNA หรือ Terra USD ตัวนี้นิดนึงนะฮะอันนี้อาจารย์ตัดมาจากข่าวของ Wall Street Journal นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ก็เป็น Mr. Keith นะฮะ Mr. Keith เนี่ย เป็นหมอนะครับศัลยกรรมนะครับอยู่ใน Massachusetts ซึ่งหมอท่านเนี้ยก็เสีย saving ไป 90% ทีเดียวนะครับซึ่งในข่าวเนี้ย เขาก็ worry ว่าเขาจะเพราะเขาก็มีลูก2คนด้วยนะฮะก็อยากจะให้สมาชิกนะครับ developing trader เห็นนะฮะ ว่าแน่นอนฮะเรามองได้2มุมเราจะไม่ได้วิจารณ์นะครับว่าการตัดสินใจนั้นผิดพลาดแต่อย่างใด แต่อยากจะให้สมาชิกเห็นถึง การป้องกันความเสี่ยงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ developing trader นะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องแจ้งก่อนว่าการที่เราจะเสีย 90% ของ life saving เลยนะ อันนี้หมายถึงว่าจะต้องมีความมั่นใจมาก 2นะฮะก็คือถ้าสมาชิกมีโอกาสได้ฟัง หมอท่านนี้พิชว่าทำไมเขาถึงลงทุนตรงนี้อาจารย์เชื่อว่าถ้าคุณตั้งสติไม่ดี นะฮะสติไม่ดีนะฮะ ก็อาจ จะลงทุนตามเขาได้ง่ายๆเลยเพราะหนึ่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงมากๆในสังคมนะฮะหมอผ่าตัดเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว Net worth ก็สูงอยู่แล้วด้วยนะครับแต่อาจารย์ต้องมองในมุมกลับด้วยนะครับว่าลองมองในมุมกลับสิว่าถ้าเกิดอาจารย์ท่านนี้นะครับอาจารย์หมอท่านนี้เนี่ยสามารถที่จะทำกำไรจากการลงทุนเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี่แหละ แล้วได้10เท่าล่ะ 10x อ่ะ10 bagger อย่างเงี้ย เขาก็จะกลายเป็นผู้ที่มี ความสามารถระดับ genius ถูกไหมครับแต่นี่มันเหตุการณ์มันตรงกันข้ามกันก็คือภายใน3วันเนี่ย net worth เหลือแค่ 10% แบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะให้เห็นว่าเราจะต้องเข้าใจนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ แล้วมันก็เกิดขึ้นกับคนฉลาดเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าเรามีความมั่นใจมากเราอาจจะทำ research เยอะอะไรก็ตาม แล้วก็อยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเห็น success ของใครอย่างเช่น เขาสามารถที่จะ ลงทุนนะฮะตัวอย่างเช่น อย่างเอาง่ายๆอย่างเงี้ยชิงแชมป์ invest เขาเรียกอะไรนะ Championship Investing Championship อย่างเงี้ยนะฮะใช้เงินลงทุนสมมุติล้านเหรียญอย่างเงี้ยแล้วพอสิ้นปีได้5ล้านอย่างเงี้ย สมาชิกก็อาจจะมองว่าเออเก่งมากใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราดูลึกๆอะ เทรดเดอร์ท่านนั้นที่เป็น supertrader เขาชินกับการเทรดไซส์ใหญ่อยู่แล้ว net worth ของเขามันอาจจะ 30 ล้านเหรียญ 50 ล้านเหรียญ การที่เขามาเล่น 1 ล้านเหรียญแล้วเขา เล่น margin จัดเต็ม เล่นหุ้นตัวเดียวแต่ลง 400 เท่าของล้านเหรียญอย่างเงี้ย นะครับในกรอบนั้นนะ คือเขาเคยชินอยู่แล้ว เขาขับ F เขาเหมือนเขานักแข่งรถที่ขับ F1 ตลอดเวลา เราเคยแต่ขับรถแค่หลัก 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย แต่เขาขับ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประจำอย่างเงี้ย เราต้องมองภาพให้ออกว่าเขาแสดงออกมาว่าเออเขาเป็น supertrader นะ แต่จริงๆแล้วเขาชินกับตัวเลขพวกนี้อยู่แล้ว นะฮะในชีวิตจริงของเขาเขาเทรด หลักหลายแสนเหรียญขออภัยครับ เป็นล้านล้านเหรียญเป็น เดย์เทรด ต่อวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะทำแบบนั้นได้ เราต้องไม่ เราต้องมองให้เป็นกลางนะครับ เวลาเรามองข่าวมองอะไรเงี้ย ตัวอย่างนักโป๊กเกอร์ก็เหมือนกัน คุณอาจจะเห็นเขาเล่น ตาละเป็นล้านล้านเหรียญ แต่ก็อีกนะฮะ ต่อให้เขาเสียเงินทั้งหมดโป๊กเกอร์เนี่ยส่วนใหญ่นั่งโต๊ะเนี่ยส่วนใหญ่เสียหมดอยู่แล้ว เพราะว่าคนชนะมันมีได้แค่คนเดียวนะฮะ เพราะว่ามันต้องกวาดทั้งโต๊ะ สมมติลงขันกันคนละล้านเหรียญ มีคนชนะเนี่ยล้านเหรียญ จริงๆแล้วเขาอาจจะมี net worth 30 ล้านอย่างที่อาจารย์บอก หรือเงินก้อนนี้ได้มาจากสปอนเซอร์จากไนกี้จากใครก็ตามที่สปอนเซอร์เกี่ยวกับธุรกิจพวกนี้นะฮะ ก็อยากให้มองภาพให้ออกนะครับว่าเขา เคยชินกับสิ่งเหล่านี้มาประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น แล้วเรื่องนี้ก็เหมือนกันฮะเรื่องเทล่าลูน่าพวกนี้ มันเป็นเรื่องซ้ำเกี่ยวกับอย่างเช่นตอนที่ เวลามีคนเสียเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนได้เยอะนะฮะอย่างเคสของ British Pound ถ้าใครจำกันได้จะมีจอร์จซอรอสที่ไป short นะฮะไป short ทำให้การ hedging ของเนี่ย Luna Terra มัน hedging กันอยู่ เขาไปทำให้มันแตกออกมา British Pound มันก็พัง จอร์จซอรอสก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ ชนะในการ bet ครั้งนั้นแบบเนี้ยเงินบาทก็เหมือนกันจอร์จซอรอสเขาก็เล่น เพราะว่ากระทรวงการคลังก็พยายามจะทำ hedging ก็ story เดิมๆเลยนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เรื่องของการวางแผน อยากให้สมาชิกเห็นภาพอย่างเงี้ย สมมุติเราเตรียมที่จะซื้อหุ้นตรงนี้ใช่ไหมฮะเขาก็ เทรดเดอร์ท่านนี้ก็ตั้ง stop loss ที่ 49 ซึ่งมันตกประมาณ 5%ของตรงนี้ ทีนี้อาจารย์อยากจะแจ้งนิดนึงว่าถ้าคุณตั้งตัดสินใจแล้วว่าคุณจะตั้ง stop loss ที่ 5%ตรงนี้ไอ้ 5%ตรงนี้มันจะต้องเกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นขึ้นมา คุณจะต้องเสียในลักษณะ normal loss นะ บางคนตั้งว่าหุ้นมันน่าจะลงมาไม่ถึงตรงนี้ก็เลยเล่นเยอะอย่างเงี้ย บางคนนะ บางคนตั้งแบบนี้นะฮะ แล้วพอมันลงนี้ช็อกมากๆ หรือซื้อเพิ่มหรืออะไร อันนี้มันต้องอยู่ในแผนหมดแล้วนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เล่นยากนิดนึง เพราะว่า หุ้นมันสเปะสปะ แล้วหุ้นไทยมันปรับตามหุ้นต่างประเทศ โดยที่มันไม่ค่อยมีเทรนด์เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวยังไงวันนี้อาจารย์จะคุยตามอยู่แล้ว แล้วก็ระหว่างทางเนี้ย strategy ของเทรดเดอร์ท่านเนี้ยเขาบอกว่าเขาใช้ Fibonacci number โดยที่ว่าถ้าหุ้นขึ้นไปเท่าไหร่ เขาก็จะตั้ง stop loss ที่ประมาณ ตัวเลข retracement ที่ 62% นะฮะ ท่านที่ไม่เข้าใจว่า Fibonacci คืออะไรก็เอาเป็นว่าเขาจะเก็บกำไร 62% ขออภัยครับ เขาจะเก็บกำไรอยู่ที่ 30 38% ของถ้าหุ้นมันขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นพอหุ้นขึ้นไปสักพักเขาก็จะตั้ง ที่ 62% จากยอดลงมานะฮะ จากยอดลงมาเท่าไหร่ก็ตั้งไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้อยากจะให้เห็นว่าเขาค่อยๆ ปรับ stop loss ไปจนถึงตรงนี้ แต่นี่เป็นการเทรดลักษณะ defensive ซึ่งระหว่างทางคุณอาจจะ เทรดแบบ offensive คือ sell on into strength บ้างก็ได้นะฮะ แล้วลองดูตรงนี้จะเห็นว่าเนี่ยนี่คือหุ้นที่เล่นยากคือไม่ว่าจะ short หรือ long มันจะเป็นหุ้นอืดแล้ว แต่ช่วงเนี้ยเป็นหุ้นโมเมนตัมใช่ไหมฮะ ฉะนั้นการ short หุ้นในช่วงนี้คุณต้อง short ที่ยอด ซึ่งมันมา อาจารย์ก็เลยเอารูปนี้มาให้ดู เพราะว่ามันคล้ายๆกับช่วงนี้ด้วย สมาชิกต้องตัดสินใจดู เพราะถ้าเรา short ตรงนี้ไม่นานก็โดน stop loss ดีดกลับนะครับ ยกเว้นว่าคุณสามารถที่จะตั้ง stop loss ให้มันพอดีกับ ช่วงที่เขาติดแนวต้านแล้วย่อลงไปใหม่ ซึ่งก็ไม่ง่ายถูกไหมครับ ก็ตีเส้นดูก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ง่าย แล้วมันเยอะด้วยนะครับ ขึ้นจากตรงนี้ไป โอเค
สแกนหุ้นด้วย Elliott Wave มือใหม่หัดนับคลื่นได้ง่ายๆ พร้อมวิดีโอสอนเทคนิคการใช้งานโปรแกรม สมัครฟรีได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ